พบกันดูนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับ สายเที่ยวสายบุญมาทางนี้เลยนะครับ วันนี้ดุกมาพร้อมกับเจ้า HyundaiH วัน Deluxe รถปี สองพันเก้า นะ เลขไมล์น้อยสุดๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน รถมือเดียวนะครับ ตรวจสอบประวัติได้ สภาพสวยมากๆ สิบเอ็ด ที่นั่งพร้อมใช้กับราคาแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ห้าสองเก้า เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็มไปชมสภาพกันครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง โนเนม และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่พี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย
มาดูห้องเครื่องเนียนๆกันเลยครับผม นี่ สภาพตัวถังสวยจัดๆนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุนะ สภาพสวยมากๆนะครับผม ไมล์ไม่เยอะด้วย มือเดียวไมล์น้อยนะฮะคันนี้นี่เครื่องแห้งๆนะครับ ของน็อตต่างๆสมบูรณ์ดี เจ้านี่ก็มาพร้อมกับเครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย เทอร์โบ เกียร์ออโต้ ห้า สปีดนะ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ได้แรงม้าที่ดี มีความประหยัดเป็นเลิศ แล้วก็ทนตามสไตล์ของ เอช วัน อยู่แล้วนะฮะ กินน้ำมันตกประมาณ สิบ บวกลบแล้วกันเนาะ เพราะตัวเขาใหญ่นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องดีเซลก็ตาม แต่ก็ประหยัดมากแล้วแหละ บรรทุกคนไปเต็มลำเนี่ยได้ สิบ โลลิตร ถือว่าเก่งมากๆแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูรอบคันกันต่อครับ สภาพสีขออนุญาตตีให้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ยังดำเงาสวยอยู่นะครับผม ไฟหน้าเนี่ยติดฟิล์มสีฟ้ามานะครับผม สวยๆ เนาะ กระจังหน้าโครเมียม กระจังหน้านี่แต่งมานะ ทำให้มันดูเป็นรุ่น Minor Change นะครับ ใหม่ยิ่งขึ้น ใหญ่โตบึกบึนนะครับ ล้อเดิมโรงงานขอบ สิบหก ครับผม มาพร้อมกับยางไซส์ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ นะครับ เท่ากันทั้งสี่ล้อ คันนี้ใครเอาไปต้องเปลี่ยนยางนะ ยาง สภาพเนี่ย แค่พอวิ่งได้นะครับ ไม่ต้องห่วงยางไม่แพง เราใช้สเปคเดียวกับรถกระบะได้นะครับ หาได้ง่ายๆเลย ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างแบบนี้ ประตูสไลด์เป็นแบบแมนนวลนะ ให้ดูสภาพสีก่อนนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะโอเค นี่ ไฟท้ายก็เป็นโคมแต่งแบบนี้นะครับ ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านหลังก็จะมีแบช Hyundai เอช วัน แล้วก็ Maestro Deluxe แบบนี้นะฮะ คันนี้ก็มีเซ็นเซอร์พร้อมกล้องให้นะครับ เพราะว่าติดจอ Android เนาะมาดู ช่องเก็บของด้านหลังนะครับ มีลำโพงให้นะครับผมเจ้าของเดิมแต่งเครื่องเสียงไว้เบาะแถวสามก็ยังอยู่เพราะฉะนั้น ตรวจภาษีโอนอะไรเข้าที่ขนส่งได้เลยบางคันมันเป็นปัญหานะเพราะเบาะแถวสามถอดทิ้งไปแล้วนี่มุมมองจากด้านหลัง นะครับนี่ก็เป็นแบบนี้ ที่นั่งแน่นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูสภาพภายในกันดีกว่าครับผม เปิดประตูหน้ามานะครับเราก็จะเจอการตกแต่งด้วยสีเบจแล้วก็คาดด้วยสีดำนะแต่ว่ามีแต่งแถบคาร์บอนมาหน่อยด้วยนะตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับกระจกต่างๆนะครับ แล้วก็นี่ติดม่านมาให้เรียบร้อย นะฮะพร้อมเที่ยวนะครับสภาพ เบาะกับคอนโซลหน้าสวยๆเบาะไม่มีฉีกขาดนะมีรอยยับเล็กน้อยเบาะเป็น manual นะครับเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันครับ standard เลยมีสองดอกนะครับ ก็เสียบที่ตรงคอพวงมาลัยแล้วก็บิดสตาร์ทได้เลย เลขไมล์ แสนหนึ่งหมื่นสองพันนะครับ พวงมาลัยสี่ก้าน นะมีคาดแถบคาร์บอนมาแบบนี้เนาะ ก็ปกติครับไม่มีอะไรใช้งานยุ่งยากด้านขวาก็เป็น ก้านไฟเลี้ยวนะครับผมด้านซ้ายก็เป็นปัดน้ำฝนนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์แอร์ต่างๆก็เป็น manual ใช้งานง่ายๆนี่ก็เป็นจอ Android นะครับกำลังสตาร์ทเนาะ กระจกมองหลังมันได้ตัดแสงอัตโนมัตินี่มันดีตรงนี้นี่แหละนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เจ้าของเดิมกลัวมันเป็นรอยก็เลยยังไม่แกะพลาสติกตรงม่านบังแดดออกเลยนะครับยังอยู่เลย ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่แว่นตานะครับ คันเกียร์เนาะเกียร์ออโต้ห้า speed แล้วก็พอมันเป็นรถตู้ใช่ไหมที่เก็บของมันก็เลยเยอะอ่านี่มีช่องนี้มีช่องนี้นะฮะมี ที่ใส่แก้วน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ มีปลั๊กจุดบุหรี่อยู่นี่นะฮะ แล้วก็ ตรงคอนโซลหน้าก็มีที่วางของอีกนะครับ เกะ นะฮะ เต็มไปหมดนะครับ ครบพร้อมเดินทางจริง เบาะ ตรงผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ย มันเป็นสองบวกหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นที่นั่งเล็กๆเนาะแล้วก็มันก็จะเป็น ที่วางแขนแบบนี้นะครับพร้อมช่องใส่แก้วน้ำขับง่ายครับสบายครับทัศนวิสัยดีตามสไตล์รถตู้เพียงแต่ว่านั่งหลังมันฟินกว่าไง เพราะว่าเป็นรถตู้เนี่ย ก็คนขับก็ขับไปคนนั่งหลังก็เฮฮาดูหนังทำอะไรก็ได้ สบายๆนะครับพื้นที่กว้างขวางเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันครับ มานั่งที่แถวสองแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องที่วางขานะเหลือเยอะแยะเบาะก็ปรับเอนได้นะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ นะฮะ ตอนขึ้นก็มีมือจับตรงนี้ให้แล้วก็ม่านเนาะ ประตูหลายๆคนห่วงว่ามันจะหนักมันมีระบบช่วยผ่อนแรงครับสบายผู้หญิงก็เปิดปิดได้นะครับเพียงแต่ระวังมือเด็กๆไว้นิดนึงเพราะว่ามันอาจจะหนีบมือได้นะครับ โอเค ที่นั่งเป็นแบบนี้นะฮะ ให้ดู นะครับผม คราวนี้จะเข้ายังไงไปด้านหลังก็พับตรงนี้ลงมานะครับ นอกเหนือจากใช้เป็นที่วางแก้วน้ำแล้วมันก็ยกขึ้น ได้เลยแบบนี้ นะอ่ะ โอเค สภาพเบาะสวยๆนะครับเหมือน ไม่ค่อยได้ใช้อะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยได้ขับนะ ของแถวสามอันนี้เลื่อนมาชิดนะอันนี้ให้ดูสภาพเบาะก่อน นะครับเพราะว่า มันสามารถพับเก็บได้แบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มที่เก็บของ อย่างที่ลูกบอกไปนะ คันนี้นี่ เหมาะกับสายเที่ยวสายบุญมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือราคามันไม่แรงไง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน โหได้รถฮุนไดดีเซลไม่แสนเดียวอ่ะครบครบราคาได้จัดไฟแนนซ์ได้ ไปสรุปกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้า เอช วัน Deluxe คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับอยากได้รถตู้สวยๆประหยัดประหยัดดีเลยคันนี้เลยนะครับผมอย่างที่ชมกันไปกับ Hyundai เอช วัน Deluxe นะครับรถปี สองพันเก้า นะมือเดียวเลขไมล์น้อยแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้น กับราคาพิเศษ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน มาดูกันดีกว่ามันเหมาะใครบ้าง อย่างที่ดูบอกไปต้นคลิปสายเที่ยวสายบุญนะครับผมเดินทางไปกันได้เยอะสนุกสนานไม่เป็นปัญหาประหยัดน้ำมันดูแลง่ายนะครับก็ทนทาน ตามสไตล์เครื่องดีเซลเนาะดูแลง่ายเพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่างข้างนอกเยอะแล้วเข้าศูนย์ก็ได้นะครับดีเซลฮุนไดตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆเราก็ไม่ได้กินน้ำมันอย่างที่คิดนะครับผมตัวเครื่องเขาโอเคเลยนะสภาพพร้อมๆอย่างนี้สนใจยังไงติดต่อเข้ามาลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้หรือแน่นอนโทรมาได้เลยครับน้องแจมรอรับสายนะครับผมจะเทิร์นหรือจะอะไรโทรมาพูดคุยกันนะครับ ครับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สองช่องของเรา No Name กับ Car Banana นะครับขอพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ No Name กับ Car Banana ช่อง No Name ใกล้จะแสนซับเต็มทนละอีกนิดเดียวนะครับผมช่วยๆกันนะครับวันนี้ดุขอตัวก่อนแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ